เอาละครับก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับในช่องทีนะครับนี่ครับอยู่ในเกม LINE Rangers นะอยู่ในดีสายฟรีสู่เทพ EP ที่ ยี่สิบสองนะครับผมโอ้โห ผมบอกเลยว่าวันนี้เนี่ยบาวจักรพรรดิล็อกหรือว่าบาวล็อกของผมเนี่ยก็จะไปล่างเก้าดาวแล้ว สำหรับใครนะที่แบบไม่ไม่ไม่ค่อยอยากให้ผมขึ้นเก้าดาวเท่าไหร่นะเพราะว่าเกียร์ไม่ถึงเนี่ย ซึ่งตอนเนี้ยผมขอร้องเลยผมจะขึ้นเก้าดาวให้ได้แม่งโคตรเท่เลยเพื่อนเออซึ่งผมมองว่าถ้ามีตัว meta มาแทนมันเนี่ยผมมองว่ามันก็ยังใช้ได้ดีอยู่นะสำหรับบาวล็อกนะครับผมอ่ะโอเค ในคลิปนี้เนี่ย ผมขอเลยแล้วกันนะท่านผู้ชมขอขึ้นเลยแล้วกันเก้าดาวนะครับผมเออ ซึ่งอ่ะบอบอบอไอ้บอสมืดเนี่ยใกล้ละเดี๋ยวใกล้จะตามไปบวกหนึ่งแล้วตอนนี้นะครับผมทุกคนก็โอ้โหผมบอกเลยว่าอ่ะฝากรูทช็อปด้วยแล้วกันนะครับผมรูทช็อปเนี่ยบริการเติมเกม LINE Rangers ปลอดภัยรวดเร็วนะครับผมก็ฝากอุดหนุนกันด้วยแล้วกันนะสำหรับรูทช็อปนะครับผมเพราะว่าลูกค้าพี่เขาไม่ค่อยดีเนาะช่วงนี้เนาะโอเคครับผมทุกคนก็อ่ะฝากกันด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับรูทช็อปนะครับผม มาต่อครับผมบาวล็อก ผมทำใจที่ที่ทำการทำการขึ้นเก้าดาวเนี่ย ไม่ไหวแล้ววะความสามารถที่อยากได้เลยนะเว้ย โหมันดีหมดเลยอ่ะเพื่อนแต่คือผมอยากได้สร้างร่างโคลนแบบจัดๆนะครับผมคือสร้างร่างโคลนมาเนี่ยแม่งคุยกันยาวๆเลยว่ะบาวล็อกโอเคครับผม สร้างร่างโคลนมา ปุ้งเอ้ย สร้างร่างโคลนแบบเพื่อนเออให้มันได้ความสามารถให้มันได้อย่างนี้ดิให้มันได้ความสามารถดีๆหน่อย โอ้โห มันต้องอย่างนี้ดิวะวงการเกม LINE Rangers คือไอดีหลักของผมนะผมสุ่มแม่งไม่เคยมาเลยความสามารถดีๆนะต้องรีหาเอานะ แต่ว่าบาวล็อกนะทีเดียวแล้วสร้างร่างโคลนแม่งเด้งมาเลยไง โอ้โห เหลือจะเชื่อครับผมโอเคเดี๋ยวผมขอทำการปั้นมันก่อนเลยละกันนะครับผมทุกคนก็คือตอนนี้เรามีกบค่อนข้างเยอะนะครับผมกบไอ้เก้าดาวนะครับเก้าดาวไอ้ เลี้ยวหน้าโซนเอ้ยเลี้ยวไม่ไม่เลี้ยวหน้าโซนขออภัยเลี้ยวหน้าสีเขียวนะผมกบเขียวนะมีเยอะนะครับผมแต่แปดดาวขึ้นมาน้อยจังวะโอเค คือวันนี้มันไม่ใช่วันเอ่อที่วันวันศุกร์เสาร์อาทิตย์เนาะมันเลยอัพไม่ไม่ได้คูณสองนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรายัดเก้าดาวไปเลยแล้วกันนะครับผมท่านผู้ชมมา ไม่เป็นไรนะครับผมเดี๋ยวฟาร์มใหม่ก็ได้นะแปดดาวอันตราเอ้ยแปดดาวไอ้กบเขียวนะเดี๋ยวไปฟาร์มใหม่ใน stage ไอ้ stage หลักก็ได้นะครับท่านผู้ชมเออ ก็อ่ะไปครับผมหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดแล้วนะครับแป๊บเดียวจริงๆกบเก้าดาวนะครับผมกับกบเก้าดาวสีเขียวนะกับแป๊บเดียวจริงๆนะครับผมท่านผู้ชมหนึ่งร้อยห้าสิบสองแล้วโอ้โหโคตรเร็วเลยนะโอเคโอเค ซึ่งกบเก้าดาวที่ผมดองไว้เนี่ย ผมไม่ใส่ครับผมทุกคนผมจะเอาไปใส่บอสมืดทีเดียวเลยเออเดี๋ยวหากบอีกสองตัวมันได้อยู่แล้วนะเดือนผมว่าเดือนธันวาเนี่ยผมน่าจะมีกบสี่ตัวแล้วนะครบสี่ตัวแล้วผมว่านะครับผมก็ดองไปเรื่อยๆนะครับผมก็ไม่พอว่ะกบเก้าดาวโอเคมาเลยเดี๋ยวเอาอะไรยัดเนาะคือ ไอ้กบเก้าดาวเนี่ยสี่ตัวมันก็ทำ max ได้หนึ่งตัวครับผมทุกคนเออสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับก็อ่ะ ผมอาจจะยังไม่ทำบาวล็อกเป็นเก้าดาว max นะอาจจะรอบอสมืดขึ้นมาเป็นเก้าดาวแล้วก็จัดเก้าดาว max เลยครับผมสำหรับบอสคนนอกกฎหมายหรือว่าลุงหนวดนะครับผมเออซึ่งบาวล็อกเนี่ยผมผมไม่ค่อยแนะนำให้เป็นให้เป็นเก้าดาว max แล้วนะครับผมเพราะว่ามันไม่ได้ดีเหมือนเมื่อก่อนแล้วแต่มันก็ยังผมว่าแม่งก็ยังยัง meta อยู่อ่ะมันยังเป็น meta ท่าแสงอยู่สำหรับผมนะ ซึ่งใครทำก็ได้นะเก้าดาว max นะครับผมแต่ว่าผมเนี่ยอาจจะไม่ทำเนาะเพราะว่า ผมมองว่าบาวล็อกเนี่ยเป็นตัวใช้ดีใช้ดีมากนะแต่ว่า มันยังไม่ตอบโจทย์เท่าไหร่สำหรับสำหรับสำหรับตอนเนี้ยนะครับผมเออ ซึ่งผมว่าตอบโจทย์น่าจะเป็นบอสมืดมากที่สุดแล้วตอนเนี้ย damage แบบหลักๆนะบาวล็อกมันก็หลักแหละแต่ว่าคือบอสมันแรงกว่าแล้วนะเรียบร้อยครับผมร้อยหกสิบแล้ว บอสมันแรงกว่าแล้วนะสำหรับผมนะแต่ว่าบาวล็อกเนี่ยแสงโนหนึ่งเพื่อนโอ้โหสร้างร่างโคลนมาเลยอะคือแม่งโคตรจ้าบผมบอกเลยโอเคแต่ขอไปลองด่านก่อนแล้วกันก่อนที่จะไปลอง พี วี พี นะครับผมท่านผู้ชมมา ก็ด่านนกแล้วกันนะครับผมขอแบบขอตอน buff เพื่อนตอน buff แบบเท่ๆแบบราชาราราชาล็อกกับเพื่อนเออไป แร่เนี่ยจะอยู่ที่เก้าร้อยแปดสิบเอ็ดผมมองว่าเพิ่มมานิดเดียวเองนะครับผมเน่โยกหัวไปเดะปัง โอ้โห โหโยกไปดีครับอุยแต่ว่าอุ้ยไม่ตายนะครับโอเค ถือว่าละถือว่าได้อยู่ว่าเออ โอ้โหแม่งแบบ ก็ก็ buff สวยอะผมว่ามันก็ buff สวยอะแบบเปิดเปิดเปิดคอนเสิร์ตอะเพื่อนเปิดคอนเสิร์ตหน่อยอะไรอย่างงี้นะครับ <laughs> ซึ่งว่าก็โอเคก็ไม่ได้แย่บาล็อกก็ไม่ได้แย่เพื่อนก็ได้อยู่ เออก็ได้อยู่ โอเคโอเคเดี๋ยวขอลอง พี พี เลยละกันจะได้เจาะจงรู้ลับไปเลยเออทีมป้องกันผมก็อ่ะเดี๋ยวผมจะยัดตัวหน่อยละกันเพราะว่า ซึ่งเก้าดาวผมเนี่ยที่ผมยัดเนี่ยไอ ไอ ดีหลักเนี่ยผมเล่นแค่ห้า ห้าตัวเนาะแต่ว่า ไอ ดีเนี่ยอาจจะต้องใส่สิบตัวครับผมซึ่งมันอาจจะไม่ไหวเนาะเออ ใช่ครับผมทุกคนมาเดี๋ยวใส่ตัวอีกสองตัวเป็นอ๋อมายากลใช่ไหมเอ้ยไม่ใช่มายากลตัวตลกนะผมตลกกระเห็ดไปเลยไปโอเค ซึ่งตอนเนี้ย ไปแล้วครับผมบาวล็อกเก้าดาวนะเดี๋ยวต่อไปน่าจะเป็นบอสมืดเนี่ยผมโอเคลุยเลยแล้วกันทีนี้อยากลองเหมือนกันเนี่ยผมว่าบาวล็อกเนี่ยจะสาด damage ได้แรงน้อยบ้างน้อยแค่ไหนนะครับผมมา ไปครับผมบาวล็อกคู่บอสมืดนะครับผมโอ้ยคู่ในตำนานเลยครับผมเออปุ๊บอ่ะผมอยากเห็น skill ว่ะแบบมันปุ๊บโอ้ยหายอยู่ชิองหายอยู่ ก็คือมันจะโยกยาวๆนะผมโยกสายโยกกับเพื่อนเออ โอเคแต่ว่ามันมันอาจจะต้องอุ้ยแต่มันก็ยืนมันก็มันก็ไม่ได้ยืนใกล้ขนาดนั้นนะบาวล็อกยืนไกลเลยแหละเออพอบอสมืดเลยวะน่ะโอเค เฮ้ย ใช้ได้เพื่อนแต่ว่าเฮ้ยบอสมืดยืนไกลกว่าว่ะโอเคอ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรคือผมได้สาย skill ก็เพียงพอแล้วนะครับผมทุกคน คือเดี๋ยวไอดีเนี่ยมันหาแค่แบบพวก พวกตัวแท้งเด็ดดีๆเนี่ยครับผมไอเดนจิมันก็ดีแต่ว่าอยากได้แท้งแบบไอเบาช้างอะไรอย่างนี้นะครับผมเบาช้างยมทูตอะไรอย่างเงี้ยเออผมว่าตอบโจทย์อยู่นะครับหาแสงมืดอีกนะครับผมซึ่งตอนนี้ได้โคตรได้ได้โนหนึ่งมืดกับโนหนึ่งแสงมาแล้วนะครับบาวล็อกกับบอสมืดนะครับผมเดี๋ยวหาสายพลังหน่อยนะครับโอเค หรืออาจจะเป็น collabo Ranger ที่แบบเก่งๆก็ได้นะครับผมโอเคเรียบร้อยครับผมชนะเดือนธันวาคมอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมท่านผู้ชมโอเค ก็โอ้โหบอกเลยว่าสุดตึงครับผมสุดตึงเออสุดตึงเดี๋ยวเล่นต่อ พี วี พี เดี๋ยวไปต่อโอเคครับผมทุกคนมาก็ โอ้โหทีมนี้ไม่น่าไหวเออ โอเคทีมนี้แหละอ่ะส่วนใครเนี่ยผมที่ยังไม่กดติดตามเพจช่องทีนะครับเนี่ยผมฝากเลยละกันเนี่ยผมท่านผู้ชมนะเออ ไปครับผมลุยก็โอ้โหถ้าถามว่ามันมันมันก๊อตไหมหาแค่แบบหาแค่อัพแสงผมว่ามันก็น่าจะโอเคนะบาวล็อกเนี่ยครับผมเออบาวอู้แต่ว่าถ้าได้เจาะแสงนี่มึงเอ้ย บาวล็อกนี่โคตรเทพนะผมว่านะ โอเคแค่นี้มันก็มันก็โหดแล้วนะสำหรับผมอะ เออบาวล็อกเก้าดาวไปดิเพื่อนโอเคครับผมซึ่งผมว่าไม่ได้ไม่ได้อะไรเลยเว้ยทุกคนผมไม่ได้แบบว่าดีใจมากเลยแต่ว่าที่ผมผมไม่ได้ดีใจมากที่ขึ้นเก้าดาวเว้ยแต่ผมดีใจตรงที่แบบความสามารถแม่งดีอะสร้างร่างโคลนอะโอ้โห เป็นความสามารถที่ดีที่สุดของบาวล็อกแล้วก็ว่าได้นะครับผมท่านผู้ชมเฮ้ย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 บินมันเจาะแล้วเพื่อนโอเคปิดกล่องไปได้แบบสวยงามครับผมท่านผู้ชมโอ้โห วงการเกม LINE Rangers สนั่นดิเพื่อนเจอทีสร้างร่างโคลนไปเด้ โอเคตาโอ้โหเอเรนเยเกอร์นะครับผมก็โอ้โหทีมนี้เขาค่อนข้างดีนะ คือทีมเขาค่อนข้างตึงเลยนะครับผมเขาขึ้นแค่เดนจิใช่ไหมเก้าดาว โอ้บวกสองด้วยนะเดนจิแล้วก็พลังสวรรค์หนึ่งด้วยนะครับผมท่านผู้ชม คือวัดติดเพื่อนมันกลัวอะไรอ่ะ ซึ่งอาจจะแพ้แต่ผมก็อยากลองว่าบาวล็อกเนี่ยมันคือเกมน่าลองบาวล็อกล้วนๆเลยเว้ยบาวล็อกแม่งพระเอกเลยในคลิปเนี่ยนะครับผมท่านผู้ชมไปปั๊บ เอาเงียบกริป <laughs> ทำไมซิกเงียบกริปอะเพื่อนเอ้ย โอเค ซึ่งผมเนี่ยไม่ไม่เสียดายแหละเออทางบ้านอาจจะแบบบอกว่าผมเนี่ยรีบขึ้นทำไมอะไรเงี้ยเออไม่รอตัวดีๆก่อน ซึ่งทุกคนฟังผม ผมขึ้นเก้าดาวเพราะว่าผมเนี่ยอยากขึ้นนะครับผมทุกคนเพราะว่าผมชอบในเรื่องในเรื่องของ damage มันด้วยนะแล้วก็ซึ่งความสามารถแปดดาวกับอันต้าไอ hyper เนี่ยแปดดาว hyper กับเก้าดาวเนี่ยแน่นอนครับเก้าดาวมันดีกว่าแล้วเพราะว่ามันจะบวกมาอีกความสามารถหนึ่งเลยนะครับผมท่านผู้ชมเออแต่ว่าแร่มันเนี่ยก็อาจจะเพิ่มขึ้นมานิดนึงนะ แต่ว่าบาวล็อกที่ผมปั้นเนี่ยแร่ขึ้นมานิดเดียวแค่แบบยี่สิบเองมั้งเนี่ยทุกคนเออผมก็เลยไม่ไม่เสียดายนะแล้วได้สร้างร่างโคลนด้วยผมว่าคลิปนี้แม่งคุ้มว่ะโอเคแต่ว่าไม่น่าไหวว่าคลิป <laughs> ไม่น่าไหวว่าเกมเนี้ยนะครับผมท่านผู้ชมโดนยับเลยนะครับโอ้โห โอ้ my god เรียบร้อยครับผมก็อุ้ยแต่ว่ายื้อได้อุ้ยถ้าเขาถ้าผมมีบินเขาไปแล้วเนี่ย โอเค คือที่ผมขึ้นเก้าดาวทุกคนก็น่าจะทราบสาเหตุแล้วเนาะโอเคครับผมต่อไปเนี่ยบอสมืดแน่นอนครับผมท่านผู้ชมบอสมืดเบาหลอคู่กัน ตัวเก่งเลยครับผมเออสุดตึงเพื่อนสุดตึงครับผมท่านผู้ชมเออ โอเค ก็เพิ่มศักยภาพให้กับอ่าบาวล็อกหน่อยละกันนะครับผมนะผมจะเพิ่มเป็นสีแดงแล้วกันนะเพราะว่าสีเหลืองนะไม่น่าพอสีเหลืองมีแค่สี่เองนะครับเออก็พระเอกไปเต็มๆครับผมคลิปนี้บาวล็อกนะครับโอเค โดนครับผมตำนานล็อกโคตรเท่เลยเพื่อนโอเคครับก็ โหยอ่ะ เดี๋ยวขอโฆษณาเลยแล้วกันใครที่อยากจะเข้ากิลช่องทีนะครับเนี่ยผมก็แฟตศูนย์ศูนย์นะ ทุกคนเนี่ยทักมาที่แฟนเพจช่องทีนะครับได้เลยนะครับผมผมก็จะส่ง คิว อาร์ Code ให้แล้วแล้วก็เข้ากลุ่มเอ่อผมมาแล้วกันนะครับกลุ่มแชทกิลนะครับผมเออใครที่อยากจะเข้าสนใจ ทักแฟนเพจได้เลยนะครับผมโอเค อ่ะ ในเรื่องของ ทีมผมเนี่ย เดี๋ยวไปดูทรัพยากรกันหน่อยนะครับผมว่าผมเนี่ยมีอะไรอะไรเงี้ยอ่ะเดี๋ยวคือตอนนั้นขนของผม เก้าพัน นะผู้ชมเดี๋ยวผมไปเก็บเจสสิก้าเพิ่มครับผมทุกคนเป็น พี ร้อยเป็นเก้าดาวเหมือนกันนะครับผม คือไปเดี๋ยวไปเก็บกบอีกนะโอ้มี เก้าพัน นะเพื่อนเดี๋ยวจัดต่อนะเออส่วน part ก็ครบเรียบร้อยแล้วนะครับผมผมเล่นดีนี่มาทั้งหมดอ่ะเก้าสิบห้าวันครับผมท่านผู้ชมเก้าสิบห้าวัน คือสามเดือนนะผมสามเดือนนิดๆนะครับผมประมาณเนี้ย ไอ ดี ผมนะขึ้นเก้าขึ้นเก้าดาวได้หนึ่งตัวแล้วผมเบาล็อกนะครับผมท่านผู้ชมเออค่อนข้างดีค่อนข้างเฟี้ยวเพื่อน โอเค ส่วนอ่ะเดี๋ยวไปหมุนกระดานหมุนให้ทุกคนดูก่อนดีกว่าว่ากิจกรรมใหม่นะเออ กิจกรรมใหม่ครับผมไปโป๊ะโอ้โห สองพัน นะครับผมแต่ว่าก็ใช้ได้เดี๋ยวไปหมุนเอาขนนกอีกนะผมคือทุกอย่างเนี่ยมันมันมันมีประโยชน์ขึ้นอยู่กับความเออไอพอพอพอเออ โอ้โหคลิปนี้แม่งอะไรวะเนี่ยคลิปนี้มันจะเกิดทั้งคลิปเลยหรือเปล่าไอทีจะเกิดทั้งคลิปเลยหรือเปล่าคลิปนี้ โอ้โห กบอันต้ามาอีกอะเพื่อน เฮ้ย วงการเกมแม่งใจดีแจ๊ดโอ้โหโอเคครับผมก็ ผมเนี่ยซึ่งผมเนี่ยแบบว่าเก็บวัตถุดิบอะไรเงี้ยไว้นะครับผมอาจจะไม่ได้ทำเก้าดาวทุกตัวนะทุกคนนะเออถ้าตัวไม่เก่งเนี่ยผมจะไม่ทำเนี่ยผมทุกคนเก้าดาวคือดีเนี่ยวางแผนล้วนๆเออ ล้วนๆเลยเพื่อนโอเคตอนนั้นเนี่ยที่ผมโดนไปนะที่ที่ไปสุ่มพรสวรรค์เดนจิกับพาวเวอร์นะตอนนี้ก็ดองได้พันห้าแล้วนะครับผมท่านผู้ชมก็ว้าเหนื่อยอยู่นะ เออ นี่ครับผมวัตถุดิบก็คืออุปกรณ์ผมเนี่ยตั๋วสองร้อยห้าสิบเจ็ดใบครับผมบาวแสงโสมเนี่ยผมไม่เปิดนะทุกคนนะเขาบอกเมตากันไงแต่ผมว่าผมไม่เปิดนะผมเออซึ่งผมยังไม่ค่อยตอบโจทย์ที่ผมเท่าไหร่ในตอนนี้นะครับผมผมไปรอโคลาโบดีกว่านะซึ่งแสงโสมเนี่ยเดี๋ยวมันเดี๋ยวถ้ามันดีเองอ่ะเดี๋ยวมันก็จะมาสุ่มให้สุ่มอยู่แล้วนะครับผมไอ้โคตรแสงโคตรมืดนะเดี๋ยวมันมาให้สุ่มอยู่แล้วไอทีไม่รีบอยู่แล้วนะเออไปรอโคลาโบดีกว่าส่วนกบเนี่ยก็มีเก้าตัวนะท่านผู้ชมนะเออ รอรอไป collabo เลยก็สองร้อยห้าสิบเจ็ดใบนะครับผมรอไปอย่างเดียว collabo อะไรจะเป็น collabo อะไรจะเป็นอะไรเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวไปเจอใน collabo หน้าแล้วกันนะสำหรับ ไอ ดี นี้นะครับผม ก็อีกประมาณสิบกว่าวันมาสิบสามวันนะครับผมก็ collabo เนี่ยจะเข้าเกมแล้วนะผมเดี๋ยวต้องมาลุ้นกันว่ามันจะเป็น collabo อะไรนะเออแต่เขาบอกว่า มัดมัดเหรอเขาบอกว่ามัดเนี่ยผมไอ้ที่มันเป็นคนพลังกล้ามอ่ะผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะเออ ก็เดี๋ยวรอดูนะครับผมหรือว่าไคจูหมายเลขแปดหรือเปล่าเอออะไรประมาณนี้นะครับผมอ่ะเดี๋ยวรอดูโอ้ถ้าแบบจูสุไขเซนเข้าอ่ะรั่วเลยนะท่านผู้ชมโอ้โหผมจัดเลยแน่นอนนะครับผมโกโจจะมาเกมนี้ได้หรือเปล่าวะท่านผู้ชมเออใครว่ามาเนี่ยคอมเมนต์บอกกันหน่อยละกันนะเออแบบผ้าคลุมเท่ๆอ่ะเฮ้ยโอเคอ่ะคลิปนี้ก็โอ้มีคอนเทนต์มากมายมีดวงมากมายนะคลิปนี้นะครับผมอ่ะ อ่ะโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะเดี๋ยวเจอในคลิปหน้าแล้วกันนะครับผมสวัสดีครับ